ก็ใช่ค่ะ ถึงสั่งอะเริงก็ไม่ทำอยู่แล้ว
เราน่ะก็เป็นซะแบบเนี้ย เพราะพ่อน่ะตามใจมาก มากซะจนเกินไป
แม่อย่าพูดอย่างนี้ได้ไหมเล่าไม่ชอบฟัง อึกอักอะไรก็หาว่าโดนตามใจจนเสียคนน่ะ
ก็แล้วไม่จริงล่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะแม่ ก็ต้องโทษพ่อกับแม่แล้วล่ะที่เลี้ยงลูกจนเสียคน
ใช่ ฉันยอมรับว่าฉันผิด ผิดที่ห้ามพ่อของเธอไม่ได้ ตามใจลูกซะจนเสียคน
แม่ก็เป็นซะแบบนี้ แทนที่จะช่วยลูกกลับซ้ำเติม กลัวลูกจะไม่แย่หรือไงคะ
เลิงที่แม่พูดแม่เตือนเนี่ยแม่อยากให้เลิงได้คิดนะลูกนะแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง ชีวิตคู่เนี่ยจะเอาแต่ใจเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปกันไม่รอดนะลูก
รอดไม่รอดก็ช่างเลิงเถอะค่ะแม่ คนอย่างเลิงอะนะไม่กลัวอยู่แล้วไอ้คำว่าเป็นม่ายอะ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันรำคาญใจแล้วเราก็ หาผัวใหม่ก็ได้นี่คะ
วิตามินซีค่ะทานแล้วจะได้หายหวัด
คุณ
วันนี้ก็ไม่มีงานอะไรอ่ะกลับไปพักที่บ้านไม่ดีกว่าหรอคะ เป็นหวัดแต่ต้องพักมากๆนะคะถึงจะหาย
ผมไม่อยากกลับบ้าน เออเดี๋ยวสิ คุณขายได้บ้างไหม
ราคายังไม่ขึ้นสักตัวค่ะ
คุณพยายามขายได้แล้วกัน ลดราคาลงให้ต่ำที่สุด
แบบนั้นน่ะผู้อำนวยการขาดทุนตายเลยนะคะ
ช่างมันเถอะ ผมต้องการใช้เงิน
อยากได้เท่าไหร่คะ
ห้าล้าน
จะไม่ได้นะสิคะ
คุณไปลองดูแล้วกัน ได้ผลยังไงเย็นนี้บอกผมด้วย
ค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ
อ่ะเอาหมดเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญค่ะ
คุณพาพิมพ์มาดูบ้านหลังนี้ทำไมคะ
คุณชอบไหมล่ะ
ค่ะ แต่ว่าคงแพงมากเลยนะคะเนี่ย
แต่มันก็สวยนะ เหมาะกับที่จะเป็นเรือนหอของเรา สิ้นเดือนนี้นะผมจะได้เงินก้อนใหญ่ ถ้าคุณชอบที่นี่ เราก็จะซื้อเลย
แต่ว่ามันมากไปนะคะ
ผมมีปัญญานะ แล้วก็ดาวให้มากๆหน่อยที่เหลือเราก็ผ่อนเอา ถ้าเราได้เงินก้อนมาอีก เราก็โปะเข้าธนาคารไปไม่กี่ปีมันก็ผ่อนหมด
แต่คุณจะเหนื่อยมากนะสิคะ หลังใหญ่โตแบบเนี้ยพิมไม่อยากได้หรอกค่ะ หลังเล็กๆก็พอแล้วล่ะ
หลังนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนักหนานะ ต่อไปถ้ามีลูกเนี่ยลูกก็ไม่มีที่วิ่งเล่นน่ะสิ ผมอยากมีลูกหลายๆคนอยู่ด้วย
คุณคะ ยังไม่ทันไรคุณก็คิดไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอ
อ่ะ ไม่ได้สิ พ่อบ้านในอนาคตก็ต้องหัดวางแผน นี่ ไปดูห้องครัวดีกว่า ไม่รู้ว่าจะถูกใจว่าที่แม่บ้านหรือเปล่า
ค่ะ กลับบ้านเถอะค่ะ เรื่องหุ้นน่ะพรุ่งนี้ดิฉันจะบอกขายให้อีกทีเผื่อจะมีใครสนใจ
อย่าเลย ถึงบอกไปก็ขายไม่ได้ เสียหน้าเปล่าๆ
ผู้อำนวยการคะ
พรุ่งนี้คุณติดต่อคุณวีระนะ บอกเขาว่าผมต้องการเอาบ้านไปจำนอง ดูให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะ อาทิตย์หน้าผมต้องการใช้เงิน
ค่ะ
นี่ถ้าคนอื่นรู้เข้า เขาจะคิดยังไงนะ นายเทิดพันธ์ วงกรวิทย์ กำลังจะหมดตัว ใครก็จะเชื่อ
อย่าเพิ่งหมดหวังเลยค่ะ สถานการณ์บริษัทเราจะต้องดีขึ้น
แล้วทำไม เพราะถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ผมคงไม่มีอะไรเหลือ
ไม่จริงหรอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยังไง คุณก็ยังมีดิฉันอยู่
ดังในใจเธอมีเปลวไฟ ร้อนแรง ดังว่าเธองดงามด้วยแสงเป็นประกาย ภาพลวงตาดูเธอสดใส ท้าทาย แต่แท้จริงเธอ คือไฟ